Yamaha MT-09 รุ่นที่ 3 หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Gen 3 เป็นหนึ่งใน Naked Bike ที่ถูกจับตามองอย่างมากในวงการมอเตอร์ไซค์ เพราะมาพร้อมการอัปเกรดทั้งรูปลักษณ์ เทคโนโลยี และสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิม โดยยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล MT ไว้อย่างครบถ้วนทั้งความดุดันความแรงและการควบคุมที่มั่นคง ดีไซน์ใหม่ดิบดุดันยิ่งกว่าเดิม การออกแบบของ MT-09 Gen 3 นั้นโดดเด่นด้วยโครงสร้างที่กระชับ น้ำหนักเบาและมีความกระทัดรัดมากขึ้นกว่าเดิม โดยไฟหน้า LED แบบ monofocus พร้อมไฟ DRL ที่ออกแบบใหม่ให้ลุคดุดันและล้ำสมัย ดูมีความเป็น Predator แบบที่แฟนๆ MT คาดหวังโครงสร้างตัวถังมีการปรับให้แข็งแรงขึ้นแต่ยังคงน้ำหนักเบา ทำให้สมดุลการขับขี่ดีเยี่ยม เครื่องยนต์ CP 3,890 ลูกบาศก์เซนติเมตรแรงจัดจ้าน Yamaha MT-09 Gen 3 มาพร้อมเครื่องยนต์แบบ 3 สูบเรียง Cross Plane CP3 ขนาด 890 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ผ่านการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำและกลาง ทำให้การตอบสนองของคันเร่งดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เครื่องยนต์นี้ให้กำลังสูงสุดประมาณ 117 แรงม้าแรงบิด 93 นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการเร่งแซงที่โหดและขับขี่ในเมืองอย่างคล่องตัว เทคโนโลยีแน่นจัดเต็มทุกฟังก์ชัน MT-09 รุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยีที่ถอดแบบจากรถสปอร์ตระดับเรือธงของ Yamaha ไม่ว่าจะเป็นระบบ IMU แบบ 6 แกนที่ช่วยควบคุมระบบ Traction Control Slide Control Lift Control และระบบเบรก ABS ขณะเข้าโค้ง ซึ่งล้วนช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมี Quick Shifter แบบ 2 ทาง ขึ้นลงเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อม Riding Mode ให้เลือกถึง 4 โหมดได้แก่โหมด 1 สปอร์ตสุด โหมด 2 Balance โหมด 3 ขับขี่ทั่วไป และโหมด 4 ลดกำลังสำหรับสภาพถนนเปียก เฟรมใหม่น้ำหนักเบาขับสนุกยิ่งขึ้น เฟรมของ MT-09 Gen 3 ใช้เทคโนโลยี Delta Box แบบใหม่ที่เน้นความแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา ส่งผลให้รถมีความคล่องตัวและควบคุมได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเข้าโค้งหรือเร่งความเร็ว นอกจากนี้ยังมาพร้อมสวิงอาร์มที่แข็งแรงยิ่งขึ้น ช่วยให้การส่งถ่ายแรงและการทรงตัวของรถมีความนิ่งในระดับสูง หน้าจอสี TFT และฟีเจอร์เชื่อมต่อ หน้าจอแสดงผลแบบ TFT ขนาด 3.5 นิ้วแสดงข้อมูลได้ครบครันและชัดเจน ทั้งความเร็ว รอบเครื่อง โหมดการขับขี่ สถานะระบบช่วยเหลือต่างๆ รวมถึงการแจ้งเตือน และยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Y Connect ของ Yamaha เพื่อดูข้อมูลการขับขี่และการแจ้งเตือนต่างๆ ได้อีกด้วย ระบบกันสะเทือนและเบรกระดับพรีเมียม โช้คหน้าแบบ upside down จาก KYB และโช้คหลังแบบโมโนช็อคปรับระดับได้ช่วยให้ MT-09 Gen 3 รับแรงกระแทกได้ดี และมีความนุ่มนวลขณะขับขี่เบรกหน้าคู่แบบดิสพร้อมคาลิปเปอร์เรเดียนเมาส์จากนิสซินและเบรกหลังแบบดิสเดี่ยวพร้อมระบบ ABS ให้การเบรกที่มั่นคงในทุกสถานการณ์ น้ำหนักเบาสมดุลเยี่ยม จุดเด่นสำคัญของ MT-09 Gen 3 คือน้ำหนักตัวเพียงประมาณ 189 กิโลกรัมทำให้มีอัตราแรงม้าต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม การควบคุมรถในโค้งหรือขณะจอดก็ทำได้ง่ายขึ้น เหมาะทั้งสำหรับมือใหม่ที่กำลังขยับขึ้นไปสู่คลาสใหญ่ หรือสายขี่เก๋าประสบการณ์ที่ต้องการรถเนคเก็ตไบค์แรงๆสักคัน สรุป เนคเก็ตไบค์สมัยใหม่ที่ครบเครื่อง Yamaha MT-09 รุ่นที่ 3 คือการพัฒนาที่ก้าวกระโดดของไลน์ MT อย่างแท้จริงไม่ใช่แค่แรงแต่ยังขี่สนุกควบคุมง่ายเทคโนโลยีล้ำดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมความสะดวกสบายและความปลอดภัยแบบครบถ้วน เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ให้ทั้งความตื่นเต้นและความมั่นใจในทุกเส้นทาง